คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงเดือนตุลาคมกันสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภนะมาดูกันว่าในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยนะคะอ่ะเริ่มต้นกันเลยชาวพฤษภนะในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาต้องบอกเลยช่วงเวลาเดือนตุลาคมเนาะเหมือนมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาแต่ต้องบอกว่าคุณจัดการได้นะมันเหมือนกับว่า เป็นปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่คุณคลี่คลายได้จัดการได้ด้วยตัวเองเนาะโอเคค่ะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรกันบ้าง ในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยว่าในช่วงเดือนตุลาคมนะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณมีคนคอยช่วยเหลือ support มีเขาเรียกว่ามีเพื่อนฝูงมีพี่น้องมีกัลยาณมิตรที่ดีรายล้อมรอบตัวคุณที่จะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องบอกว่ามีคนคอยช่วยเหลือตลอดในเรื่องของการเงินนะต่อมาค่ะเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันบ้างสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยเห็นไหม ดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่าคุณน่าจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูในมากๆเลยในเรื่องของการเงินหรือความมั่นคงนะสิ่งแวดล้อมของคุณเพื่อนฝูงพี่น้องช่วงนี้ต้องบอกว่าพึ่งพาอาศัยได้นะใจถึงพึ่งได้ทำให้คุณไม่เดือดร้อนนะติดขัดตรงไหนปรึกษาเขาเลยเขาช่วยเหลือได้นะคะต่อมาเรื่องของความมั่นคงค่ะความมั่นคงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนตุลาคมชาวพฤษภโอ้โหในเรื่องของความมั่นคงต้องบอกว่าหลักๆนะ คือต้องบอกว่าคุณมีเพื่อนพี่น้องดีในขณะเดียวกันต้องบอกว่าคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองในช่วงเวลาเดือนตุลาคมก็เป็นไปได้ในเรื่องของที่อยู่บ้านที่อยู่อาศัยทรัพย์สินอะไรต่างๆนะเป็นไปได้ว่า ช่วงเวลานี้อาจจะมีอะไรบางอย่างให้ต้องตัดสินใจนะคะ ให้ต้องตัดสินใจให้ต้องโฟกัสอะไรต่างๆเนาะในเรื่องของการ เรื่องของที่ดินทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆแล้วก็หลักๆเนี่ยคนที่ต้องตัดสินใจคือคุณเนาะนะคะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของ เรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือแม้กระทั่งงานของคุณเป็นอย่างไรโอ้โหช่วงเวลานี้งานเยอะงานหนักมีอะไรต้องจัดการค่อนข้างมากทีเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนตุลาคมนะชาวพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมันเหมือนกับว่าต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นที่พึ่งสำคัญของลูกหลานบริวารลูกน้องนะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะทำงานเยอะหน่อยหนักหน่อยนะเพราะว่าทุกคนหวังพึ่งคุณด้วยนะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาในการพิสูจน์ตัวเองก็ได้เป็นไปได้นะคะอ่ะต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคมีไหมเอ่ย ปัญหาอุปสรรคดูจากพลังงานถามว่ามีไหมอาจจะมีบ้างแต่คุณจัดการได้เอาอยู่นะมันเหมือนกับว่าคุณมี ความสามารถมีความฉลาดนะ มีไหวพริบปฏิภาณสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาอุปสรรคที่เข้ามา มันคลี่คลายได้ด้วยตัวคุณเองนะคะแล้วก็รวมไปถึงระวังในเรื่องของ มันเหมือนกับอาจจะมีคนไม่จริงใจกับคุณด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูดีๆอย่าเพิ่งตัดสินใจเชื่อใครง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะในเดือนตุลาคมนะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภต่อมาเรื่องของความรักกันบ้างความรักเป็นอย่างไรความรักในเดือนตุลาคมนะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภเนี่ยเหมือนมีความคาดหวังในเรื่องของความรักค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณโฟกัสสิ่งดีๆเข้าไว้เนาะคือบางครั้งบางทีโฟกัส เราโฟกัสแบบเราคาดหวังมากเกินไปมันอาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นไปดังใจแล้วเราก็เครียดเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโฟกัสสิ่งดีๆเข้าไว้แล้วจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆนะ ในเรื่องของ สุขภาพเนาะสุขภาพคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดข้อไม้ข้อมือด้วยเช่นเดียวกันนะมันอาจจะมีในลักษณะนี้ดูเหมือนคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างจบสิ้นไปแล้วมีการเริ่มต้นใหม่เข้ามาในชีวิตแทนที่เนาะเป็นกฎของการแทนที่เนาะก็คืออะไรบางอย่างจบสิ้นไปอะไรบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะ ต่อมาค่ะเรื่องของที่พึ่งดูจากพลังงานที่พึ่งสำคัญคือตัวคุณนะถึงแม้ว่าจะมีสิ่งแวดล้อมดีๆมีคนรายล้อมรอบตัวคุณนะแต่ว่าที่พึ่งสำคัญที่พึ่งหลักๆก็คือตัวคุณเองนี่แหละเหมือนช่วงเวลานี้ต้องเก็บเงินเก็บทองเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะทำอะไรคนเดียวมากหน่อยคิดอะไรคนเดียวมากนิดนึงแต่ว่าต้องบอกว่าเมื่อคุณคิดตัดสินใจอย่างดีที่สุดแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนี่แหละแม้จะคิดคนเดียวแต่ก็เป็นการคิดที่ดีที่สุดเนาะ ต่อมาเรื่องของการงานกันบ้างค่ะการงานเป็นอย่างไรกันบ้าง การงานไพ่ขึ้นพลังงานของการทำอย่างไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการงานถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีทำในสิ่งที่ดีๆมีโอกาสเหลือเกินว่าการงานของคุณก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะดีเองเนาะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะมาดูกันว่าในเดือนตุลาคมนะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภหรือเปล่าโอ้ ดูจากพลังงานถามว่ามีเกณฑ์ไหมมีโอกาสอยู่เหมือนกันแต่ต้องบอกว่ามัน 50-50 นะไม่ได้เยอะเกินไม่ได้เยอะมากมายแต่ก็ไม่ได้น้อยนะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าอย่าโลภมากถ้าโลภมากลาภหายทันทีนะมันมีโอกาสมีเกณฑ์แล้วแต่ว่าต้องประคับประคองดีๆอย่าให้ตัวเองหรืออย่าให้จิตตัวเองเนี่ยโลภมากเกินไปถ้าโลภมากลาภหายทันทีเลยเนาะนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภอยู่แล้วนะสุดท้ายค่ะสรุปภาพรวมของคุณในเดือนตุลาคมนะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โห ต้องบอกเลยในเดือนพฤษภาเดือนตุลาคมนะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภเนี่ยในเดือนนี้คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะแต่จะดีหรือไม่จะได้ดีหรือเปล่าขึ้นอยู่กับตัวคุณนะในสิ่งสำคัญคือคุณอาจจะมีปัญหากับ หรือไม่ใช่มีปัญหาสิต้องบอกว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะนำความเดือดร้อนอะไรบางอย่างให้กับคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องบอกเลยว่าเขานำความเดือดร้อนมาให้แต่ถ้าเกิดคุณสู้สุดใจหรือว่าคุณคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้มันจะแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคิดดีพูดดีทำดีและจะส่งผลดีให้กับชีวิตคุณในเดือนตุลาคมนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภนั่นเองนะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภในเดือนตุลาคม 2565 นะคะใครที่อยากจะดูส่วนตัวคลิกลิงก์นะทักมาที่ Line Official นะคะมาจองคิวกันก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้แก่แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย